เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนนี่นะครับทำให้คุณแม่ทานครั้งแรกเลยนะครับรอนิดนึงคุณแม่
ซิมติ
ให้ซิมจ้ะให้ซิมจ้ะ อ่าให้ซิมให้ซิมร้อนเด้อเปล่าน้อยนี่นะครับ เดี๋ยวจะไปแจกสูตรเป็นวิธีการตุ๋นเห็ดหอมนะครับแบบจีนแบบภัตตาคารเลย วันนี้มาทำให้คุณแม่ทานก็แบบ
โอ้ อร่อยอยู่จ้ะ
วันนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับทั้งทางอ่าเป็น วิดีโอรวมถึงไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเอฟเดี๋ยวเชฟชาติจะไปงานต่อก็วันนี้มาทำกับข้าวให้คุณแม่ทานก่อนก็จะเป็นเมนู ซี่โครงหมู ตุ๋นยาจีน อ่าจะทำให้ทานแล้วก็จะทำเป็น อ่าปลากระพง นึ่งมะนาวให้คุณแม่ทานเนาะ โอเคนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตรงที่ว่าอ่า <coughs> ซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับหรือ เอฟ ซี ชาติเนี่ยก็ง่ายๆเลยไปซื้อได้ที่แมคโครนะครับใช้เป็นชุดเครื่องยาแบบนี้อ่าจิ้มไปหน้าจอเลยจ้ะตากล้องโอเคประมาณนี้นะฮะ เป็นชุดตุ๋นยาจีนนี่นะฮะข้างในนี้สะดวกทุกวันนี้นะครับมีซื้อที่ แมคโครแต่พิเศษตรงที่ว่าในซองเนี่ยจะไม่มีอ่าเป็น ตัว อันนี้เขาเรียกว่าตังกุยโสมตังกุยอันนี้ อันนี้ลูกซื้อมาเป็นต่างหากอันนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นโสมตังกุยนะครับ นี่นะฮะ แล้วเป็นขาแฮมยูนาน ตัวนี้ก็จะเป็นลำไยอบแห้งนี่นะครับลำไยอบแห้งไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นลำไยอบแห้งแบบจีนนะครับ แล้วในตัวเครื่องยาเรามาดูกัน อ่ามาดูกัน ตัวเครื่องยาจีนนะครับที่ที่อ่าที่เราซื้อมาเนี่ย เขาจะมีเป็นแบบเห็ดหอมมาให้แค่นี้ อย่างนี้นะครับ แค่นี้เชฟชาติจะไม่ใส่นะครับเชฟชาติ มีเห็ดหอมที่ตุ๋นมาเรียบร้อยนะครับอย่างนี้เดี๋ยวจะมาแจกสูตรวิธีการตุ๋นเห็ดหอมแบบจีนแบบภัตตาคารเลยนะครับ แล้วในซองนะครับอ่ะมาดูกัน นี่ในซองนะครับ ในซองก็จะเป็นหวยซัวนี่นะหวยซัว ปักคีตัวนี้ปักคีนะครับ แล้วก็จะเป็นตังเซียมตัวนี้เป็นตังเซียมนะครับ แล้วก็จะเป็นเง็กเต็กอันนี้คือเง็กเต็กอย่างนี้นะฮะ แล้วเป็นเกากี้ ตัวนี้คือเกากี้นะครับนี่นะครับ ผมจะใส่ลงไปสองซองเลยเพราะทำให้คุณแม่ทานเครื่องยาจีนดีมาก บำรุงร่างกายเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บกระดูกเจ็บกระเดี่ยว ดีทานเยอะๆดีอ่านี่ครับแล้วมาต่างจังหวัดอย่างนี้นะฮะ เราอ่ะปกติเชฟชาติที่เคยบอกประจำเลยว่า อ่า จะต้องใช้เป็นแบบน้ำสองน้ำสต๊อก เป็นน้ำสองนะแต่ว่าถ้าเกิดเรามาอย่างเงี้ยเราใช้เป็นน้ำเปล่า สูตรลัดเลยครับซุปก้อน ใส่ลงไปเลยอาประมาณน้ำสามลิตร ใส่ลงไปเลยสองก้อนนะครับนี่นะฮะ โอเคเราก็ มาลงมือทำเลยครับ เราใส่ลงไปก่อนเลย เครื่องยาทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชมทำนะฮะ ลวกก่อนก็ได้นะครับหรือว่าแบบ ลงไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรครับนี่นะลงไป ประมาณนี้ แล้วก็ลงเป็นซุปก้อน ซุปก้อนหมูลงไปสองก้อนนะครับสำหรับน้ำประมาณสามลิตร นะครับ นี่นะฮะประมาณนี้ แล้ว ที่เหลือก็จะเป็น เห็ดหอม รวมถึงเยื่อไผ่อันนี้คือเยื่อไผ่นะครับ ลงไปได้เลยครับ อ่านี่นะครับเห็ดหอมนี่ผมต้มแล้วก็ ลวกมาเรียบร้อยนะครับ เท่านี้นะครับ ส่วนรสชาติที่เหลือ อ่ะมัน คุณแม่จะไม่ไม่ช่วย ไม่ช่วยลูกทำมากินเลยเหรอ ลูกหน่อยลูกหน่อย โอ้คุณแม่ก็ อ่าไม่เป็นไรนะครับวันนี้มาบริการคุณแม่นะครับ ผมปรุงรสนิดนึงนะครับลงไปไม่ต้องเยอะประมาณอ่าอยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ เสียงแหบเสียงแห้งก็ขออภัยด้วยนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะอ่าประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ ตามด้วยเกลือ เกลือก็ประมาณสัก สองช้อนชานะครับลงไปก่อน ตัวขายแฮมยูนานนะครับจะมีรสชาติที่แบบค่อนข้างที่จะนัวอยู่แล้วนะครับ เราจะใช้ รสชาติจากเครื่องยารวมถึง อของขายแฮมยูนานเป็นตัวชูโรงเลยนะฮะ แล้วก็ ความหวานของจากกระดูกซี่โครงหมู นี่นะครับ
Okay.
เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนนี่นะครับ ทำให้คุณแม่ทานครั้งแรกเลยนะครับรอนิดนึงคุณแม่
จิ้มติ
ให้ซิมจ้ะให้ซิมจ้ะ อ่าให้ซิมให้ซิมร้อนเด้อเปล่าน้อยนี่นะครับ เดี๋ยวจะไปแจกสูตรเป็นวิธีการตุ๋นเห็ดหอมนะครับแบบจีนแบบบันคานเลย วันนี้มาทำให้คุณแม่ทานก็แบบ
โอ้ อร่อยอยู่จ้ะ
อร่อยจริงไหมเนี่ย
อร่อย
อ่านะนี่นะครับ อ่าฝาก เอฟ ซี ด้วยกลับบ้านกลับอะไรไปนี่ครับไปทำคนคนแก่นะฮะอ่าไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ทานดีมากนะครับสำหรับตุนยาจีนอืม
โอ้ย ขอบคุณหลายๆให้
ปวดแข้งปวดขาหายหมด
อื ม ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อลูกเอ้ย
นู่นบอก เอฟ ซี ให้เอฟ
เออ
ซี เข้าด้วย
เอฟซีด้วยให้เชฟชาติด้วยเออให้เดินทางปลอดภัยโชคให้ลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ลูกเอ้ยอืม ร่ำให้รวย
เอฟ ซีด้วยนะครับทุกคนนะครับปีใหม่นะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ให้ลาภเออให้โชคดีปีใหม่มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีใหม่ตลอดไปบุญละอืม
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับนะ
เออคิด สิ่งใดก็ให้สมปรารถนาอย่าจะได้มีอุปสรรคติดขัดเด้อลูกเอ้ย อืม สมความมุ่งหมายให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
อ่าครับ
จ้า
โอเคเนาะนี่เนอะฝากไปทำทานกันนะครับอ่าไปง่ายๆเครื่องยาจีนก็ไปซื้อที่แมคโครได้นะครับที่แมคโครมีขายหมดเลยนะครับก็เอาไปทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานผู้สูงอายุคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้หมดเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย อี พี หน้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า จ้า
สวัสดีปีใหม่ครับ